จะรายงานสดมาค่ะคุณฐาปนีคะ
ในขณะนี้นะคะในส่วนของพื้นที่เกิดเหตุบริเวณแยกราชประสงค์นะคะก็จะเห็นได้ว่าเจ้าหน้าที่กำลังการพื้นที่ออกนอกบริเวณแยกพระพรหมประมาณ 200-300 เมตรค่ะหลังจากที่ทางผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะคะเมื่อสักครู่ให้สัมภาษณ์ดิฉันนะคะยืนยันว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในครั้งแรกนั่นคือเหตุระเบิดนะคะที่คนร้ายนำมาวางไว้บริเวณ กำแพงเสาริมรั้วของพระพรหมนะคะซึ่งเป็นระเบิดแสวงเครื่อง TNT น้ำหนักประมาณ 4 ปอนด์นะคะแรงระเบิดนั้นขณะนี้ล่าสุดส่งผลให้มีผู้เสียชีวิตทั้งหมด 12 คนบาดเจ็บประมาณ 70 คนนะคะอยู่ที่โรงพยาบาลตำรวจและโรงพยาบาลจุฬาในส่วนของเหตุการณ์ขณะนี้หลังจากที่มีระเบิดขึ้นมาลูกแรกแล้วนะคะผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติรวมถึงเจ้าหน้าที่ชุด EOD ก็ได้เข้ามาตรวจสอบที่เกิดเหตุเพราะว่ามีการสงสัยในว่าจะมีระเบิดลูกที่2นะคะใน2จุดด้วยกันคือบริเวณตรงพระพรหมกับบริเวณเสาใต้รถไฟฟ้าแต่ว่าหลังจากชุด AD ไปตรวจสอบตอนนี้ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติยืนยันนะคะว่า2ลูกนั้นไม่พบวัตถุระเบิดนะคะแต่ว่ายังคงมีการควบคุมสถานการณ์บริเวณนี้เนื่องจากเกรงว่าจะมีเหตุการณ์เกิดขึ้นมาอย่างต่อเนื่องนะคะแล้วก็ในส่วนของ พื้นที่นั้นนะคะมีแรงระเบิดนั้นก็ทำให้เกิดความเสียหายกระจกโดยรอบนะคะของอาคารโรงพยาบาลตำรวจแล้วก็บริเวณพื้นที่ตรงนี้ก็เสียหายนะคะเกรงว่าได้รับอันตรายแล้วก็เจ้าหน้าที่กำลังรายงานข่าวนะคะขอสักครู่ค่ะ ในส่วนที่เกิดเห็นด้านหลังนี้นะคะเจ้าหน้าที่ก็พยายามที่จะให้ทุกคนที่ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องนะคะรวมถึงประชาชนนั้นออกจากจุดนี้ไปนะคะ ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติระบุว่านายกรัฐมนตรีได้โทรศัพท์มานะคะที่จะแสดงความห่วงใยกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะและขอให้มีการจัดคุมกำลังค่ะที่จะดูแลพื้นที่นะคะในคืนนี้ในขณะนี้นะคะได้มีการวางตำรวจตั้งด่านตรวจนะคะในกรุงเทพมหานครทุกจุดค่ะผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติยืนยันนะคะว่าเหตุการณ์ครั้งนี้นะคะก็เป็นการสร้างสถานการณ์จากผู้หวังดีแต่ว่าคงต้องตรวจสอบอีกครั้งหนึ่งนะคะว่า มาจากเหตุผลใดขณะเดียวกันนะคะในเรื่องของเหตุระเบิดนั้นนะคะยืนยันว่าไม่ใช่คาร์บอมค่ะ เหตุระเบิดครั้งนี้ไม่ใช่คาร์บอมแต่คนร้ายนำมาวางไว้นะคะซึ่งเหตุการณ์ตอนนี้ค่อนข้างวุ่นวายทีเดียวนะคะเนื่องจากว่าเจ้าหน้าที่จำเป็นต้องควบคุมสถานการณ์ค่ะไม่ให้ ประชาชนนะคะหรือว่าบุคคลทั่วไปอื่นๆหรือว่านักท่องเที่ยวได้รับอันตรายนะคะเพราะว่า ระเบิด TNT ที่พบบางวางไว้4 ปอนด์รัศมีประมาณ 200-300 เมตรทีเดียวค่ะตอนนี้จึงต้องมีการควบคุมสถานการณ์นะคะดังนั้นจึงต้องมีการกันผู้ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องนะคะออกจากพื้นที่นะคะ